อ่ามาครับ เราได้พักผ่อนอยู่ที่ ริมบึง นี่ครับ ริมบึงห้วยตึงเฒ่า <laughs> อันนี้มาแบบธรรมชาติเลยนะครับ เส้นทางที่เรียกว่าทดลองขับแล้วกัน เจ้า Travo นะฮะ Overland Plus นี่ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ นี่ก็เรามา drop อยู่ที่นี่ก่อนที่ห้วยตึงเฒ่านะครับ อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ เส้นทางที่ขับมานะครับ ก็ รับรถคันนี้ไมล์ก็สักร้อยสองร้อยเองนะครับ ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ ก็รถเนี่ยออกจาก บูธโชว์ที่โรบินสันปราจีนนะครับ ผมก็รับรถจากปราจีนมา ขับมาทำงานอยู่ที่เมืองทองนะครับ งานมอเตอร์เอ็กซ์โปอีก สองวัน หลังจากสองวันเสร็จปุ๊บนะฮะก็นัดหมายกันทางนี้ว่าว่ารถเนี่ยนะฮะอยากจะ run ทางไกล อยากได้เรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ อยากได้เรื่องสมรรถนะ อยากได้เรื่องของการขับขี่นะครับ แล้วก็ช่วงหนาวๆช่วงวันหยุดหลายๆวันแบบนี้ฮะแน่นอนครับหลายคนก็ชอบแคมปิ้งกางเต็นท์นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งแล้วก็เอ๊ะจะไปไหนดีนะครับ แล้วก็รู้ว่าที่เมืองเชียงใหม่นะครับโตโยต้าเนี่ยขายดีมากนะครับตระกูลไฮลักซ์เนี่ยโอ้โหเมืองเชียงใหม่นี่ขายแบบสุดยอดเลยนะครับ แล้วก็มีโชว์รูมที่นี่เยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิยมพาณิชย์เรื่องของล้านนาหรือว่าของนครพิงค์นะครับ แต่คันนี้เนี่ยฮะทะเบียนป้ายแดงสวยมากนะฮะเป็นเลขสามสี่ตัว รับจากปราจีนบุรีมานะครับพอเสร็จจากที่เมืองทอง ผมก็วิ่งทางเส้นทางนครสวรรค์ปกติเลยนะครับทางนครสวรรค์ก็เป็นที่รู้กันนะสำหรับคนที่ใช้รถเนี่ยนะครับ ด่านพรหมบุรีเนี่ยไม่ธรรมดา เรายิงป้ายแดงเลขสวยผมเนี่ยยังไงก็โดนเรียกครับ ก็ keep speed มาอ่า speed หนึ่งร้อยมั่งนะหนึ่งร้อยสิบยี่สิบตามป้ายเลยนะครับ ป้ายใกล้ๆยูเทิร์นก็จะเหลือเก้าสิบนะเลยยูเทิร์นมาแล้วก็ร้อยยี่สิบพอผ่านด่านพรหมบุรีมาสิ่งที่เกิดขึ้นด่านไม่เปิดนะครับ ด่านหยุดทำการก็ผ่านมาแล้วนะ ถึงนครสวรรค์นั่นแปลว่าช่วงที่ผมขับทาง จากเมืองทองธานีนะครับ มานครสวรรค์เนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยก็ไม่ได้หรูหรามากนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก สิบเอ็ด สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมเต็มถังจากที่ปราจีนบุรีมาแล้วนะครับ ก็ ตอนเต็มเต็มถังเนี่ยมันมีเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่ง เนื่องจากเป็นรถใหม่เลยนะครับ น้องฝ่ายขายที่ส่งกุญแจให้นะครับ บอกว่าเนี่ยหนูเติมเต็มถังแล้วค่ะ แต่ อัตราการยอดอัตราการ แจ้งอะนะครับ ตัวเลขที่แจ้ง แจ้งบน onboard เนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นมันขึ้นช้าหน่อย นั่นแปลว่าตัวเลขที่เราเห็นนะครับ ก็อยู่ประมาณสักหกร้อยกว่ากิโลเองนะครับ เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่รู้ว่าสเปคคันนี้ถัง แปดสิบ ลิตร จะให้วิ่ง หกร้อย กิโลมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ซึ่งเครื่อง หนึ่ง จี ดี กับผมเนี่ยนะฮะรถตู้ที่บ้านหน้ายาว สอง คันเนี่ยก็ขับกันมาคันละเป็นแสนกิโลนะก็รู้อยู่ว่าถังเนี่ยคันนั้นมัน เจ็ดสิบ ลิตร เติมก็ประมาณ หกสิบ ลิตรถึงเขาจะเติมทุกๆ หกถึงเจ็ดร้อย กิโลเมตร พอมาเป็นคันนี้ก็รู้ว่าระยะที่บอกเนี่ยหกร้อย กิโลเนี่ยฮะมันมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ แต่ก็ดูว่า หกร้อย เนี่ยเขาค้างครับ ค้างจนถึงนครสวรรค์ ระยะทางเท่าไหร่ล่ะสามร้อยกิโล หนึ่งร้อยยี่สิบบวกสองร้อยยี่สิบ สาม สี่ร้อยกิโล นะครับสี่ร้อยกิโลพอเพิ่งถึงนครสวรรค์เนี่ยก็ยังค้างอยู่หกร้อยนะครับแปลว่ารถเดินทางไปแล้วนะครับนั่นซึ่งเรื่องของระบบลูกลอยเรื่องของระบบเรื่องถังน้ำมันเนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยปกตินะครับแล้วระบบการขับเคลื่อนสองล้อเนี่ยเราก็พยายามที่จะลองหาแล้วว่าโหมดที่มันเป็นโหมด mud โหมด sand deep snow เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสองล้อ นะครับซึ่งใน Mitsubishi เนี่ยมันอาจจะมีโหมดลื่นไถลฝนตกนะครับอยู่ใน Raptor อาจจะมีโหมดสปอร์ตลื่นไถลในในระบบขับเคลื่อนสองล้อแต่แต่ความเป็นเจ้า Travo Overland เนี่ยนะครับไม่มีครับสองล้อเพียวเลยนะครับยกเว้นว่าจะเป็น โฟร์ High ถึงจะมีโหมดให้เราเลือก นั้นเขาก็แยกระหว่างการสองล้อนี่นะฮะถ้าจะใช้โหมดอื่นเนี่ยต้องเริ่มต้นที่ขับเคลื่อนสี่ล้อหรือว่าเป็น โฟร์ High เท่านั้น นะครับถัดจากนครสวรรค์มาผมก็เบี่ยงซ้ายนะครับเบี่ยงซ้ายเป้าหมายคืนก่อนเนี่ยจะพักที่สุโขทัยแต่สุโขทัยก็ทราบดีอยู่ว่าจากนครสวรรค์เนี่ยพิจิตรพิโลกเนี่ยทางทำตลอดแนวเลยนะครับเราก็ต้องวิ่งเลนสวนยาวๆกันแบบโอ้โหหลายสิบกิโลก็เลือกที่จะไม่ไป ถ้าปกติทางดีๆเนี่ยก็จะผ่านทางพิจิตรมาพิษณุโลกถึงจะเลี้ยวซ้ายไปทางสุโขทัยนะฮะแต่ครั้งนี้ผมซ้ายมาก่อนเลยนะฮะซ้ายมาที่กำแพงเพชร แล้วมาถึงกำแพงเพชรก็เลี้ยวขวาผ่านพรานกระต่ายนะครับแล้วก็เข้าทางด้านหลังของ ที่สุโขทัยนะครับก็เป็นเส้นทางที่เล็กๆนะฮะเป็นเลนสวนบ้างสี่เลนบ้างแต่ตรงนี้นะฮะมันเริ่มมืดละนะฮะมืดก็สักหกโมงทุ่มหนึ่งและสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่ขับกลางคืนเนี่ยนะฮะไฟหน้าเนี่ย ไฟหน้าของอัจฉริยะของเขานะไฟหน้านี่สว่างมากสว่างเทียบกับคู่แข่งได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรนะฟอร์ดที่ว่าเป็นไฟ แอล อี ดี ดีๆนะครับของ Mitsubishi ดีๆนะฮะของ Toyota เนี่ยผมว่าเป็นต่อด้วยซ้ำ ไฟเนี่ยนะฮะสว่างจ้านะครับแล้วก็ไฟสูงไฟต่ำแต่ตัวออโต้เนี่ยฮะเขาอาจจะไม่เร็วเท่าเพื่อน นะครับออโต้เนี่ยของ Mitsubishi ของ Ford เนี่ยมันจะ กระพริบสูงต่ำโดยออโต้เนี่ยเร็วมากแต่ของ Toyota เนี่ยไม่ได้เร็วเท่านั่นแปลว่าอะไรมีรถสวนเนี่ยนะครับผมต้องโดนโดนไฟสูงเขาดีมาหาผมก่อน นะฮะดีไฟสูงมาก่อนตัวออโต้เนี่ยก็ถึงจะปรับลงนะครับแล้วก็บางทีมันมืดไปเลย มืดไปเลยกว่าไฟออโต้ไฟสูงเนี่ยจะขึ้นเนี่ยนะฮะก็นับเป็นวิ นะถ้านับเป็นวิเนี่ยก็แปลว่าช้ากว่านะครับนั้นบางช่วงเนี่ยผมก็เปิดไฟสูงแช่เลย แต่การไปเปิดไฟสูงแช่เนี่ยก็จะเก็บขอบเก็บมุมได้ดี นะครับแล้วก็พอเรามืดเสร็จปุ๊บเนี่ย การตั้งค่าของหน้าจอมืดกับหน้าจอหน้าปัดเนี่ยมันตั้งค่าไม่เหมือนกัน นะครับต้องแยกกันนะครับแล้วทีนี้ ในระหว่างในจอหน้าปัดเนี่ยจะมีฟังก์ชันอีกโอ้โหเป็นสิบเลยนะฮะระบบการขับขี่ Trip A Trip B Trip A กับ B เนี่ยเคยกดปุ่มง่ายๆนี่ก็ยากอีกนะครับกว่าจะกดลบเนี่ยต้องเข้าไป กดแช่ถึงข้างในนะครับกว่าจะเซตศูนย์ Trip A ได้กว่าจะเซตศูนย์ Trip B ได้ แล้วก็อาจจะมีระบบของ mechanic ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลมยางเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะฟังก์ชันทุกอย่างมีหมดเลยแล้วแต่เราเลือก นะครับนั่นก็แปลว่าท่านที่จะเป็นเจ้าของนะถ้าใช้ iPhone แบบมีฟังก์ชันเยอะๆนะนะครับ iPhone ก็เลือกได้ว่าจะเอา mechanic มาทางขวาไหมนะฮะหรือจะเอาเรื่องระบบการขับขี่มาทางซ้ายไหมซึ่งทั้งจอซ้ายกับจอขวาเนี่ยเราเลือกได้ทั้งหมดเลยนะซึ่งมันจะยากหน่อยแล้วก็ในระหว่างเลือกเนี่ยต้องจอดเท่านั้นขับเนี่ยเลื่อนไม่ได้นะครับเขาจะมีระบบ safety ของเขาอยู่นะจอก็จะมืดๆไปเลยนะครับติ๊กไม่ได้นะติ๊กเลือกไม่ได้ แล้วพอเราใช้ไฟมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ขับช้าลง นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งป้ายแดงขับกลางคืนเนี่ยมีด่านก็โดนเรียกหมดนะครับแต่ก็ไม่ได้เจอนะ พอมาถึงที่สุโขทัยเนี่ยผมก็ดูว่าอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันเนี่ยก็ยังคงที่ สิบเอ็ด สิบสอง ถามเชื่อถือได้ไหมก็ถือว่าได้นะ ได้นะก็แปลว่าถังนั้นแปดสิบลิตรเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าระยะยังเหลือหกร้อยกิโลพอมาถึงสุโขทัยเนี่ยเหลืออยู่ประมาณสี่ร้อยกิโลนะครับซึ่งความเป็นจริงเนี่ยเราก็วิ่งอยู่น่าจะ เจ็ดแปดร้อย กิโลละ นะครับแต่ถังน้ำมันเนี่ยก็ยังเหลืออีกเยอะอยู่เหมือนกัน นั้นพอหลังจากตื่นเช้ามาออกจากที่สุโขทัยมาเนี่ยนะครับ ผมก็วิ่งขึ้นทาง ทุ่งเสลี่ยม นะครับมาทางเวียงโกสัยผมมาเติมอยู่ใกล้ๆลำปาง นะฮะเติมอีกถังหนึ่งคราวนี้ก็เติมไม่เยอะเพราะมันยังไม่หมดเนี่ยแล้วก็เกจวัดน้ำมันก็เหลืออีกเยอะนะครับแต่ครั้งที่สองเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือว่าระยะทางจากที่บอกหกร้อยมันขึ้นมาแปดร้อยห้าสิบละนะครับก็ถือว่าใกล้ความจริงแล้วพอแปดร้อยห้าสิบผมก็ว่าเดี๋ยวถังที่สามเนี่ยเดี๋ยวผมจากเชียงใหม่ผมก็จะผ่านลำปางนะครับไปที่แพร่ ไปที่แพร่ถังสามก็อาจจะขึ้นมาถึงเก้าร้อยกว่าหรืออาจจะขึ้นไปถึง หนึ่งพัน ก็ได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติว่าน้ำมันถังแรกเนี่ยระบบเนี่ยมันจะมีการปรับตัวนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหล่อเย็น นะครับเรื่องของน้ำมันเครื่องเรื่องของความ fitting ของตัวลูกสูบฝาสูบต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ขับจริงนะครับอันนี้ หนึ่งพัน กิโลแรกเนี่ยผ่านมาแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอ หนึ่งพัน กิโลที่สองนะครับจนกลับไปถึงกรุงเทพแล้วก็ส่งรถคืนที่โตโยต้าปราจีนบุรีนะครับช่วงบ่ายนี้นะโตโยต้าที่แพร่ไว้นะฮะภารกิจเล็กๆนะฮะ เราก็ผมไปช่วยกับทีมจิตอาสานะครับจะขึ้นไปโรงเรียนบนดอยนะครับนั้นสัมภาระเนี่ยเตรียมไว้ที่โตโยต้าแพร่แล้วไม่ว่าจะเป็นเครื่องกันหนาวเป็นขนมเป็นอาหารแห้งของเด็กนักเรียนเล็กๆนะฮะเป็นอนุบาลที่อยู่บนยอดดอย นะครับเป็นตะเข็บยอดดอยระหว่างแพร่กับน่านแต่น่านเนี่ยเป็นด้านใต้ครับน่านทางอำเภอนาหมื่น นะครับแต่โรงเรียนเนี่ยจะอยู่ไกลกับที่น่านอยู่สักสี่ชั่วโมงได้ <laughs> เรื่องจริงสี่ชั่วโมง ซึ่งคนที่อยู่โรงเรียนแพร่เนี่ย เวลาเขาซื้อของเนี่ยเขาอาจจะลงมาที่อำเภอนาหมื่น นะครับนาหมื่นก็เป็นอำเภอเล็กๆของที่แพร่นะครับอยู่ใกล้กับ เก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์ แต่คนที่โรงเรียนเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เขาจะลงไปที่แพร่นะครับอาจจะไปทางล้องกวางบ้างไปทางหลังพระธาตุช่อแฮนะช่อแฮบ้างไปทางโน้นซึ่งใกล้กว่านะทางก็เป็นสันเขาบนดอย นั่นคือภารกิจนะครับอ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของอัตราการเร่งนะครับ มี ลูกเพจนะฮะเรียก เอฟ ซี เนี่ยถามมาบอกอยากให้รีวิวเรื่องของอัตราการเร่งคันเนี้ย หนึ่ง จี ดี นะครับสองร้อยสี่แรงม้าเนี่ยคันนี้ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมแปลว่าเทอร์โบใหม่เทอร์โบเนี่ยวางตำแหน่งใหม่เลยนะครับเรื่องไอ้ระบบไอเสียใหม่บำบัด ที่เรียกว่า ดี พี เอฟ เนี่ยก็ใหม่ทั้งหมด แล้วก็ผมทำรีวิวยกใต้ท้องไปแล้วเนี่ยที่บอกว่าฉีดที่ห้าเนี่ยเขาก็จะฉีดไปหา ดี พี เอฟ ดี พี เอฟ เนี่ยจะโชว์บนหน้าปัดอ่ะทุกๆสี่ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยโลอยู่ประมาณนี้ ผมเชื่อว่าคนที่เขาขับไฮลักซ์แชมป์นะก็จะทราบดีอยู่แล้วถ้าไปเติมเชล V Power เนี่ยก็จะยืดมาถึงหกร้อยกิโล ห้าร้อยกว่าแน่ๆนะครับแต่ถ้าเติมเหมือนปกติเนี่ยเติมปตทปกติเติมบางจากปกติระยะของ ดี พี เอฟ ที่ขึ้นมาอยู่บนหน้าจอที่เขาจะต้องล้างเขาเองอะนะฮะก็เป็น auto ของเขาก็อยู่ประมาณห้าร้อยกิโลนะฮะระบบจะบอกเลยฮะก็จะมีเส้นบอกเลยฮะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดบอกว่าเนี่ยเขาระบบกำลังล้างอยู่หน้าจอก็จะค้างอยู่นะครับอันนี้ก็จะขึ้นมาสี่ร้อยกิโลนี่ผมขับมาเจอสองรอบแล้ว นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าดีเซลที่อยู่ในระบบการสันดาปหัวฉีดทั้งสี่หัวนะฮะมันจะมีหัวฉีดที่ห้าที่เขาจ่ายดีเซลนะฮะเข้าไปไว้ใน ดี พี เอฟ เลย นะครับใน ดี พี เอฟ ที่มันร้อนๆนะครับพอฉีดดีเซลเข้าไปมันก็จะไปล้างเขม่า นะครับอันนี้ก็เป็นระบบของ Toyota นะครับระบบของ Mitsubishi ก็จะคล้ายๆกันคล้ายๆนี้แต่ของ Isuzu กับ Mazda Mazda จ้าง Isuzu ผลิตไม่เหมือนกัน Isuzu มีแค่สี่หัวฉีดแต่เขาจะยกระดับองศาหัวฉีดให้ฉีดเพิ่มขึ้นทุกๆห้าร้อยกิโลฉีดเพิ่มฉีดเพิ่มและฉีดเพิ่มก็แปลว่าการสันดาปการล้างเขม่าเนี่ยฮะเป็นระบบของใช้สี่หัวฉีดเนี่ยแต่ฉีดสอง step step ที่ฉีดใช้งานปกติกับ step ที่ฉีดเพิ่มเขาเลยไม่ได้มีหัวฉีดที่ห้าแต่ตัว ดี พี เอฟ เองเนี่ยก็มีขนาดใหญ่แต่ของ Toyota เอง ดี พี เอฟ เนี่ยเอาน้ำไปหล่อเย็นด้วยนะครับจากน้ำจากเนี่ยไปหล่อเย็น ดี พี เอฟ น้ำหล่อเย็น อี จี อาร์ นั่นความเป็น Toyota เนี่ยเอาน้ำไปหล่อเย็นเนี่ยแปลว่าเขาคุมอุณหภูมิทั้งหมดเลย นะครับบางท่านถามว่าเอ๊ะน้ำมันเกียร์ของของ Toyota ปกติเนี่ยเขาเอามาไว้ในหม้อน้ำอยู่แล้วก็ใช่ครับไว้ในหม้อน้ำอยู่แล้วซึ่งจะต่างกับของ Ford Ford เนี่ยเอาน้ำหม้อน้ำเนี่ยไปเลี้ยงเกียร์ นะครับมันมีท่อทางเดินน้ำไปไว้ในเกียร์นะครับแต่อันนี้เอาน้ำมันเกียร์มาไว้นั่นท่อน้ำกับท่อน้ำมันจะไม่เหมือนกันผมยกใต้ท้องผมก็รู้ว่าเทคโนโลยีของโตโยต้าเนี่ยใช้เหนียว นะครับใช้ทนนั่นแปลว่าในน้ำหม้อน้ำเขาเนี่ยนะฮะทางเข้าทางออกวาล์วเขาเนี่ยทั้งปั๊มน้ำปกติและปั๊มน้ำที่เป็นไฟฟ้านะครับเขาฉีดไปถึงตัวหม้อต้มหม้อต้ม ฮีเตอร์ นะครับคันนี้มีฮีเตอร์ปกติอยู่ที่เชียงใหม่อ่ะตื่นเช้ามาสิบหก สิบเจ็ดแล้วเปิดแอร์ไปยี่สิบสี่แต่ไอร้อนไออุ่นมาเลยนะครับต้องปรับแอร์ลงไปสู้ว่าให้ให้สิบหกเท่ากันนะครับมันถึงจะออกมาเป็นไออุ่นนะครับผมเชื่อว่ารถหลายๆคันก็จะคล้ายๆกันแบบนี้ นะครับนั่นคือเรื่องระบบ อี จี อาร์ ซึ่งใช้น้ำหล่อเย็นจากหม้อน้ำเนี่ยไปเลี้ยงทั้งหมดเลย นะครับเรื่องของอัตราการเร่งเครื่อง จี ดี สองร้อยสี่แรงม้าคันนี้ก็จะต่างกับคันที่เป็น Revo Travo เนี่ยมีระบบบำบัดไอเสียนะครับแล้วทีนี้หัวฉีดเนี่ยเขาก็จะสะอาดเพิ่มนะครับตัวเลขที่เคลมไว้สิบสี่แหละผมยังขับไม่ได้สิบสี่เพราะว่าเราขับเร็ว ขับแบบไม่ค่อยมีใครแซงผมหรอกนะจะเจอโล่งๆผมก็ชูดแซงชูดแซงไปเรื่อยๆนะครับความเร็วยืนพื้นก็หนึ่งร้อยยี่สิบมาตรฐานแต่ช่วงแซงบางช่วงก็ถึงไปหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ ทางตรงยาวๆสุดๆนะฮะก็อาจจะมีหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบบ้าง นะครับอันนี้ก็ก็ก็ขับแต่ก็ไม่ได้แช่ให้มันเร็วแบบตะพื้นตะพือนะครับเราต้องการใช้งานที่สะท้อนความเป็นจริง นั้นอัตราการเร่งเนี่ยสู้รีโวไม่ได้นะครับต่อทาโวเนี่ยเป็นรองกว่าแต่การเผาไหม้เนี่ยสันดาปดีกว่านะครับอัตราการประหยัดน้ำมันดีกว่าอันนี้พูดถึง standard นะแต่ถ้าจะไปลงกล่องโมไป ดันรางไปอะไรพวกนี้ต้องใช้ระยะเวลานะครับแล้วก็เรื่องพวงมาลัยไฟฟ้าที่ขับเนี่ยอันนี้ถือว่านุ่มนิ่งแล้วก็เบาสบายมาก สิ่งที่เบาสบายมากเนี่ยค่ายญี่ปุ่นกำลังจะบอกว่าพวงมาลัยไฟฟ้ามาลงในกระบะแล้วนะเช่น Isuzu D-Max ใหม่ ซึ่งของ Toyota เองเนี่ยของ Fortuner ก็ยังไม่ได้ไฟฟ้าแต่ของ Isuzu เนี่ย มิว เอ็กซ์ ก็ไปไฟฟ้าแล้วนะครับ Mitsubishi เองก็ไปวางในรุ่นท็อปเครื่องยนต์ที่เป็นเทอร์โบ two stage ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเขาจะวางอยู่ข้างบนก่อนแต่กลับกลายเป็นรถทางฝรั่งเนี่ยนะฮะของ Ford เนี่ยเขามีพวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่เริ่มต้นเลยแล้วก็กระปุกพวงมาลัยไฟฟ้า rack พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยใหญ่มากนะครับวันนี้ จี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ Power ซาห้า ก็มีพวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่เริ่มต้น นะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของเขาก็ก็สบายอยู่แล้วนะครับเราคุยกันแบบเอาตลาดรวมๆมาวางเลย นะครับนั้นอันนี้พอเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยก็ถือว่านุ่มนิ่งแล้วก็สบายนะฮะหนังพวงมาลัยอ่ะดีหน้าปัดก็ใช้ยากในวันแรกๆถ้าเราเชยชินแล้วก็อันนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้ว นะครับ นี่การควบคุมของพวงมาลัยเนี่ยนะฮะเดินหน้าถอยหลังเนี่ยปกติฉะนั้นใช้ความเร็วสูงก็ถือว่าสบายนะครับความเร็วสูงก็ก็ควบคุมง่าย แล้วเวลาเราขึ้นเขาลงเขาแถวเวียงโกไสเนี่ยผมชอบอีกอย่างนะเกียร์เนี่ยครับพอเราโค้งโค้งมาปุ๊บเป็นโค้งลงหุบไปนี่ปุ๊บผมแตะเบรกปุ๊บยกยกเบรกปั๊บ เกียร์เขา change เกียร์รอเลยนะครับทำงานนี่ละเอียดมากเหมือนเกียร์ธรรมดา เกียร์นี่ล้างไว้เลยฮะล้างไว้จนที่เท้าเนี่ยออกจาก ออกจากคันเร่งแล้วออกจากเบรกได้หมดเลยนะครับอันนี้ถือว่าชัดเจนแล้วก็ความมีหก speed ของเขาเนี่ย change เกียร์ได้ดีมองเห็นเลยว่ารอบเนี่ยดึงไว้เลยว่าตื้อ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  เราต่อคันเร่งไปนะฮะยกคันเร่งกลับปุ๊บเกียร์ก็ยัง change อยู่เพราะเราลงเขาอยู่ตลอดเวลา อันนี้ถือว่าเป็นความปลอดภัยแล้วก็ขับคันนี้ไม่ค่อยเปลืองผ้าเบรกผมไม่ได้ใช้รีโว่นานๆผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเจ้ารีโว่เนี่ยระบบเกียร์ของเขาเวลาลงเขาเนี่ยเขาจะดึงแบบนี้ให้หรือเปล่าแต่คันนี้ดึงดีนะครับแล้วเซ็นเซอร์ดี แล้วเวลาลงเขามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเวลาเขาดึงเนี่ยฮะไฟเบรกเนี่ยเราสามารถมองเห็นเราตั้งได้ตั้งไฟเบรกหลังเนี่ยมันขึ้นบนจอได้เป็นเส้นแถบสีแดงๆเล็กๆนะครับอันนี้ก็เป็นความฉลาดที่ยกหน้าปัดคอนโซลของ Land Cruiser มาบางคนก็เรียกว่า Prado Land Cruiser Prado ปี สองพันห้า นะสองพันยี่สิบห้า บางคนก็เรียกว่า Land Cruiser สองห้าศูนย์ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะฮะแต่ทรงเนี่ยนะฮะทรงของ Prado Land Cruiser เนี่ยมาอยู่ใน Travo แล้วก็ดีไซน์คล้ายๆกันนะฮะก็ไปอยู่กับเจ้า Land Cruiser เอฟ เจ ที่จะขายเบนซินก่อนในปีหน้านะครับดีเซลคงต้องรออีกสักระยะหนึ่ง นะครับแล้วก็จากนี้ไประบบช่วงล่างอ่ะช่วงล่างช่วงล่างวันนี้มีการปรับพัฒนาไปเยอะมากนะครับผมมองว่า Ford เนี่ยเดิมเนี่ยเอาแค่ Wildtrak นะ Wildtrak เดิมที่เป็นแหนบด้วยกันเนี่ยเดิมเนี่ยเขามาดีเลยนะครับเขามาดีแล้วก็ Mitsubishi ที่ขับเนี่ยก็ถือว่ามาดี นะครับไปไว้ช่วงล่างก็ดีของโตโยต้าเดิมเนี่ยสู้ไม่ได้พอมาตรงนี้ถือว่าเทียบเคียงกันแล้ว เสมอกันแล้วนะฮะตำแหน่งช่วงอัพอาจจะไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่ ผมเห็นพี่ พี่โตน้องเบนซ์ด้านช็อคพอยต์ใส่โอ้โห three way two way ไปโดดๆกันผมก็ว่าของแบบนี้นะฮะถ้าเราสายโดดนะผมว่าเขาก็คงจะชอบแหละ เพราะมีการปรับพัฒนานะครับแล้วก็ไปได้ดีแต่ทีนี้ถ้าสายบ้านเนี่ยขับเดินทางไกลทั่วไปจนถึงสายคาราวาน คาราวานในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนี่ยผมว่าช่วงล่างเดิมๆลองขับก่อนนะครับผมว่าใช้ให้มันซึมให้มันรั่วไปเลยผมว่านานหลายหมื่นโลแหละเนื่องจากว่าปรับจูนมาดีช่วงอัพมาดีผมไม่ทราบราคาว่าราคาแพงหรือว่าถูกขนาดไหนนะฮะแต่ดีกว่ารีโวเดิมเยอะมากเยอะเลยครับด้านท้ายเนี่ยไม่มีน้ำหนักนะครับก็กระดอนนิดๆนะฮะนิดๆนะฮะขึ้นอยู่กับลมยางนี่ผมยางผมเติมมาสามสิบสี่ปอนด์นะครับทั้งสี่ล้อ นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ที่จะบริจาคบ้างนะครับที่ผมก็จะไปรับเพิ่มทำให้ช่วงล่างนี่นะน้ำหนักกดอยู่ประมาณสักร้อยสองร้อยกิโลตอนนี้นะขับมาทางไกลๆแบบนี้ถือว่าก็นิ่งนุ่มแล้วก็สบาย นะครับถือว่าไม่ดีดไม่กระเด้งเลยช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยนะครับตอนนี้ยังยังนั่งคุยก่อนยังไม่ได้พาเดินรอบคันแต่พาเดินรอบคันเนี่ยเราเห็นเยอะแยะแล้วข้างหน้ากับหลังเนี่ยด้านหน้ามันจะยุบไม่ค่อยเยอะนะครับมันจะสูงเสมอหลัง หลังเนี่ยจะขึ้นมากกว่าหน้านิดเดียว นั่นแปลว่าตัวเนี้ยนะฮะถ้าเราใช้ขอบสิบแปดเนี่ยถ้าเราไปใช้สองหกห้า หกสิบห้า สิบแปดก็กำลังสวยถ้าเปลี่ยนเป็นขอบสิบเจ็ดเหมือนสไตล์รถแข่ง ก็ต้องสองหกห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ดนะฮะอันนี้เนี่ยเอาหน้ายกขึ้นมาอีกนิดเดียว นะครับอีกสักนิ้วครึ่งเนี่ยนิ้วครึ่งไม่เกินสองนิ้วแล้วก็หลังเนี่ยให้เสมอเดิมนี่ก็ถือว่าหน้าเชิดแบบหล่อเลย นะฮะในสไตล์ของ cross country หรือว่าเป็นรถแข่ง นะครับเรื่องของอัตราการเร่งที่บอกว่ามันอืดกว่าไหมมันอืดกว่านิดหน่อยคือกราฟเนี่ยมันไม่ชันกราฟจะแอนขึ้นนิดนึงอันเนี้ยที่แอนเนี่ยอัตราการเร่งแซงของในต่างจังหวัดเลนสวนเนี่ยอาจจะต้องนิดเดียวนะครับแต่จะดีอยู่อยู่เวลาอยู่ในเมือง นั้นเวลาอยู่ในเมืองนะครับมันก็อัตราการเร่งเนี่ยการออกตัวมันจะนุ่ม นั้นนุ่มสบายเนี่ยมันก็จะส่งผลเรื่องการฉีดน้ำมันนะฮะน้ำมันก็ไม่ต้องฉีดเยอะก็แปลว่าในหนึ่งถังแปดสิบลิตรถ้าเทียบกับรีโวแล้วเนี่ยคันนี้ไปได้ไกลกว่า แล้วถ้าคำนวณแล้วเนี่ยถ้าวิ่งจริงสิบสอง สิบสามจริงอย่างที่ผมได้วิ่งมานี่นะฮะถังหนึ่งก็ก็มี หนึ่งพัน กิโลนะฮะจะบวกลบนี่แล้วแต่คนขับเลยนะฮะมาตรฐานผมขับผมจะขับกลางๆนะครับบางทีขับก็จะนึกถึงว่าเราขับรถตู้ไว้ให้ วี ไอ พี อยู่ข้างหลังรถนั่งนะครับแล้วก็บางทีจะขับเร็วก็ดูช่วงนะครับช่วงที่ไปได้ตรงๆก็อาจจะไปหรือทางสวนที่ไม่มีมีรถไหลทางเปิดๆนะครับเพราะบางทีไหลทางไม่เปิดมีพุ่มไม้มีอะไรก็เร็วไปก็อันตรายเพราะเราไม่รู้ว่ารถที่จะตัดสี่แยกเล็กๆในหมู่บ้านเข้ามานะครับ ดังนั้น เรื่องของอัตราการเร่งเรื่องของช่วงล่างอ่ะดีนะฮะดีแบบ standard นะ ถ้าเอามาจอดเรียงกันเลยเนี่ยตามยอดขายนี่ฮะโตต้าวันนี้เข้ามาชิดกับฟอร์ดและช่วงล่างที่ฟอร์ดก็ได้คะแนนนำ เรื่องของอัตราการเร่งเนี่ย Travo เนี่ย ถ้าเทียบกับ V-Cross สามพันเนี่ย V-Cross สามพันเขาดุนะเขาไปกันตื้อตื้อตื้อเลยคันนี้เขาเน้นนุ่มสบายแล้วก็เน้นเรื่องของประหยัดน้ำมันนั้นถ้าเล่นกันตรงๆ standard เนี่ยก็ต้องยอมว่า V-Cross สามจุดศูนย์ อาจจะขึ้นหน้าไปนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เร็วกว่าหรอกครับคันนี้ตามอยู่ใกล้ๆนะครับ Mitsubishi Two Stage สองร้อยสี่แรงม้าใกล้ๆกันนะสองร้อยสี่แรงม้าก็พอๆกันแต่ Mitsubishi เองเนี่ยความประหยัดน้ำมันเนี่ยเห็นภาพได้ชัดมากกว่า Travo เนื่องจากของเขาเนี่ยนะฮะผมเติมน้ำมันแถวแถว จังหวัดเลยนาด้วงนะฮะผมขึ้นไป ขึ้นไปที่ใกล้ๆเชียงคานนะครับเชียงคานแล้วผมก็กลับไปหนองคายนะฮะแล้ววนกลับมาช่วยชุมแพกลับมาที่กรุงเทพ ผมวิ่งไปถังนั้นเก้าร้อยกิโลนะครับบนเกจน้ำมันเนี่ยยังเหลืออีกสามร้อยแปลว่าหนึ่งถังเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกับ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเห็นกับ Mitsubishi Athlete นะครับรุ่นที่เป็น Two Stage Turbo Two Stage อันนั้นภาพชัดมากแต่คันนี้มาถังน้ำมันเท่ากันแปดสิบลิตรเท่ากันเท่า อีซู แต่อัตราสิ้นเปลืองก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นมากถือว่าพอๆกันถ้าไปคาราวานต่างประเทศด้วยกันเนี่ยคันนี้ถือว่าสบายนะครับแล้วก็พวงมาลัยที่ขับนุ่มเนี่ยขับนิ่งเนี่ยสบาย ของ Ford เนี่ยถ้าพูดถึงว่า bi-turbo นะ ผมว่า bi-turbo เนี่ยคันนี้ได้เปรียบนะครับเรื่องของอัตราการเร่งคันนี้มีหก speed ขึ้นได้เร็วกว่าช่วงล่างถือว่าใกล้เคียงแต่ถ้าไปสู้ วี หก ดีเซล Wildtrak สู้ไม่ได้ วี หก นี่ไปจรวดเลย วี หก ประคองจริงๆของ Ford เนี่ยก็จะได้อยู่สัก เก้าร้อยกิโลผมขับนะ ไปกำแพงเพชรเนี่ยนะไปกำแพงเพชรกลับมาสุโขทัยเข้ากรุงเทพเนี่ยเก้าร้อยกิโลเนี่ยได้นะครับของ วี หก นะแต่ถ้าสมมติเต็ม speed เลยไปหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหกโอ้โหอันนั้นถังเหลือห้าร้อยกิโลก็ลองคิดดูจากห้าร้อยกิโลกับเก้าร้อยกิโลอ่ะมันต่างกันสี่ร้อยเลย อันนั้นก็คือตัว วี หก ดีเซลของเจ้า Ford เนี่ยมีสองวิญญาณ นะครับแต่อันเนี้ยมันมีวิญญาณเดียวนะครับวิญญาณนุ่มสบายนะครับแล้วผมก็คิดเผื่อไว้ว่าสมมุติว่า ปีหน้าปีหกเก้าไม่เห็นหรอกปีเจ็ดสิบเจ้า Fortuner ใหม่เนี่ยหน้าตามาไงก็ยังเดาไม่ได้แต่เครื่องกับช่วงล่างเนี่ยพอไปอยู่เจ้า Fortuner ใหม่เนี่ยผมว่าเขาไม่ได้แชมป์แต่ยอดขายกระบะเนี่ยเขาจะเป็นแชมป์ พี พี วี ที่ยืดยาวได้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คุยกันมาเกือบยี่สิบนาทีแล้วนะครับจุดแวะ เนี่ยให้ดูบรรยากาศอีกนิดหนึ่งนะครับนี่จุดแวะ เห็นไหมครับ คือโซนฝั่งนู้นเนี่ยเป็นโซนที่เขานั่งพักผ่อนกัน สั่งอาหารกันนะฮะนี่ห้วยตึงเท่าเห็นไหมชอบตกปลาก็จะมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งสำหรับคนต้องการความเงียบสงบสมาธิ นะครับแล้วผมก็เนี่ยฮะเห็นมาฝั่งทางนี้นะฮะฝั่งทางนี้ก็เป็นแดดร้อนๆออกมานะครับทีนี้พอ พอแดดร้อนๆมาเนี่ยผมก็จะหยีตาอยู่แบบเนี้ยนะครับ นะนี่ให้ดูบรรยากาศข้างๆนะครับ นี่อันนี้ก็คนเชียงใหม่ก็ปูเสื่อเลยเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นอัลติสนะครับ ปูเสื่อนะฮะนั่งกันสบายๆเลยนะครับ อ่ะนะครับ ท่านนี้ นี่หล่อเลย นะครับ ตัวตัวที่เห็นตรงนี้เป็นตัวใหม่นะนะครับหลายคนถามผม อันนี้ไม่ใช่เป็นตัวใหม่ตัวที่ประกับนะครับเป็นกาวปะเฉยๆนะครับอันนี้แล้วแต่บางคนนะครับแต่อันนี้เขาติดอยู่ในโชว์รูม นะฮะผมก็เอาโชว์รูมมาวาง แล้วก็กระจังหน้านี่ฮะมันล้ำทันสมัยเป็น Corolla Cross เลย นะครับ อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมไปลงในเรียวให้ก่อนเนาะนะฮะคุยกันก่อนสักยี่สิบนาที นะครับแล้วเดี๋ยวจากนี้นะครับคำถามมาแบบไหนเนี่ยผมจะลงเรียวต่อให้อีก คุยได้ทั้งวันนะครับวันละตอนวันละตอนก็ได้นะครับผมก็จะเอาจากคำถามเนี่ย มาตอบแบบนี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝากคำถามไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะรายงานในการขับทางไกลมาเนี่ย หนึ่งพัน แล้วได้กลับอีก หนึ่งพัน ก็รวมๆไม่รวม <laughs> สองพัน กิโลเมตรนี้แน่สำหรับการทดลองขับเจ้า Toyota Hilux Travo Overland เอ ที Auto Plus ด้วยนะฮะนี่ชื่อเต็มๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับขอบคุณครับ